เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเดินทางไปยังเกาะซาโมซีเกาะกลางที่ใหญ่นะครับของทะเลสาบโทบาแห่งนี้ครับเขาเปรียบเทียบความใหญ่ได้เท่าเกือบเกาะสิงคโปร์เลยนะครับโดยเราจะนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามฝั่งจากเมืองปาระปัดไปยังเกาะซาโมซีครับซึ่งจะใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนึงนะครับ และที่เมืองแห่งนี้ครับเราก็จะแวะเที่ยวเยี่ยมชมหมู่บ้านของชาวบาตักนั่นเองครับ ให้ดูกันให้ทั่วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้กั้งกำลังนั่งเรือจากเมืองปาระปัดเพื่อไปยังโตม๊อกนะครับบนเกาะซาโมซีครับและนี่คือเรือเพิ่งออกนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งเรือวิ่งเลียบชายฝั่งเกาะซาโมซีอยู่นะครับเพื่อที่จะไปยังโตม๊อกครับ และตอนนี้กั้งก็มาถึงแล้วครับบนเกาะซาโมซีเราจะมาเยี่ยมชมอารยธรรมของชนเผ่าพื้นเมืองที่อยู่บนเกาะซาโมซีมาตั้งแต่อดีตกาลนะครับนั่นก็คือชนเผ่าบาตักนั่นเองครับซึ่งชนเผ่าบาตักนะครับจริงๆแล้วก็แบ่งเป็นชนเผ่าย่อยเนี่ยอีกประมาณ5ชนเผ่านะครับซึ่งณตรงนี้ครับก็คือหมู่บ้านของชาวโตม๊อกนั่นเองครับ งั้นเดี๋ยวตามมาชมกันเลยนะครับ จุดแรกนะครับที่เราเห็นครับก็คือทรงหลังคาครับเป็นจุดเด่นที่สุดนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าหลังคาเขาสร้างจากสังกะสีนะครับแล้วก็ มีลักษณะเป็นรูปของทรงรูปเรือนะครับ ปลายมุมสองข้างของหลังคาเนี่ยก็จะเป็นทรงแหลมครับนั่นแหละครับจุดเด่นที่สุดของ ลักษณะบ้านของชาวชนเผ่าบาตักนะครับแล้วก็ที่เห็นด้านหน้าครับ ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นบันไดทางขึ้นของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับซึ่งถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยบันไดทางขึ้นก็จะยื่นออกมาด้านหน้าแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะหุบเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ บ้านก็จะแบ่งเป็น2ชั้นนะครับก็จะมีชั้นบนนะครับแล้วก็ชั้นล่างชั้นบนก็จะเป็นจุดที่ อาศัยอยู่นะครับข้างในเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นแบ่งเป็นห้องอะไรมากมายนะครับก็จะมีแค่ส่วนที่ทำครัวกับส่วนที่นอนแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยคืออยู่ด้านนอกคือออกมาเข้าห้องน้ำด้านนอกนั่นเองนะครับ บ้านเนี่ยจะประดับตกแต่งด้วยสี3สีนะครับก็จะมีสีแดงสีดำแล้วก็สีขาวนะครับสีขาวก็หมายถึงสวรรค์นะครับสีแดงก็หมายถึงโลกและสีดำก็หมายถึงนรกนะครับส่วนชั้นล่างนะครับก็จะเห็นว่าเห็นเป็นซี่ๆนะครับชาวบาตักนะครับใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะครับก็จะไว้สำหรับขังเชลยเหมือนคุกนั่นเองนะครับ และจุดจุดหนึ่งครับที่เราอาจจะสามารถเห็นในบางบ้านนะครับนั่นคือการวาดรูปจิ้งจกหรือมีสถาปัตยกรรมของจิ้งจกไว้นะครับจิ้งจกสามารถเปลี่ยนสีได้ใช่ไหมครับนั่นก็หมายถึงความกลมเกลียวหรือความ ปรับตัวนะครับเนื่องจากว่าบาตักเนี่ยนะครับมีทั้งหมดหลายชนเผ่าย่อยนะครับซึ่งเวลาเขาเจอกันเนี่ยเขาก็สามารถปรับตัวเข้าหากันหรือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ครับ เดี๋ยวกั้งจะพาไปเดินเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์บาตัก museum การบ้านทรงบาตักโบราณที่เขาได้จำลองมาเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราได้เดินเยี่ยมชมกันงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ภายในบ้านเย็นสบายมากเลยเห็นไหมครับเพราะว่าหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาสังกะสีนะครับ ห้องโถงกว้างเลยนะครับไม่ได้แบ่งเป็นห้องห้องใดห้องหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ และตอนนี้ครับกั้งก็ได้เปลี่ยนมาเป็นชาวบาตักแล้วนะครับนี่ชุดแต่งกายของสไตล์ชาวบาตักนะครับสังเกตเห็นตั้งแต่ว่า ทรงผมนะครับหมวกมีหมวกนะครับหมวกเป็นลักษณะทรงแหลมนะครับแล้วก็มีสบายสีที่เลือกของผู้ชายก็จะเป็นสีออกคล้ำๆดำๆนิดนึงนะครับแล้วก็นี่ครับอาวุธเนาะ <laughs> เป็นไม้พองใหญ่ๆเป็นยังไงบ้างล่ะครับ กับการเป็นชาวบาตัก1วันของกั้งวันนี้ หลังจากที่เรารับประทานอาหารกันที่ร้านนิวโตมอกรีสอร์ทแล้วนะครับเราก็กำลังจะ เคลื่อนย้ายตัวเองจาก หมู่บ้านโตม๊อกนะครับไปหมู่บ้านambiritaนะครับหรือหมู่บ้านชนเผ่ากินคนครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านของชาวบาตักอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ก็คือหมู่บ้าน ambirita ครับ ก็ยังเป็นลักษณะของบ้านทรงบาตักนะครับ ก็จะมีหลังคาแหลมนะครับ เป็นรูปเรือนะครับ ทั้งสองข้าง แล้วก็มุงด้วยสังกะสีนะครับ ลักษณะของตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นมี2ชั้นนะครับ ชั้นใต้ถุนกับชั้นด้านบน นี่ครับ นี่คือลักษณะของหน้าตาของบ้านเรือนของชาว ambirita นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า หมู่บ้านของชาว ambirita เนี้ยเรียกทั่วไปคือหมู่บ้านกินคนนั่นเองครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะว่าทำไมถึงเรียกว่าหมู่บ้านกินคนนะครับ เดิมคนเผ่า ambirita เนี่ย นับถือในทูตผีปีศาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาตินะครับ ที่สำคัญครับก็มีพิธีกรรมทางการกินคนนั่นเองนะครับ หลังจากที่ชาวฮอดันลานะครับได้เข้ามายึดบริเวณแถบสุมาตราเนี่ยเป็นอาณานิคมนะครับ ชาวหมู่บ้านนี้ครับก็ได้เปลี่ยนแปลงจากการเชื่อในสิ่งลี้ลับนะครับ กลายเป็นมานับถือศาสนาคริสต์แทนครับ แล้วก็จึงได้เลิกพิธีกรรมในการกินคนไปนั่นเองครับที่เราเห็นอยู่ด้านล่างของเรานี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของเก้าอี้นั่งนะครับที่เป็นหินนะครับล้อมรอบวงนะครับ หรือที่เราเรียกว่า stone chair นั่นเองครับ ชาวหมู่บ้านของ ambirita เนี่ยใช้เป็นที่พิพากษาศัตรูนะครับ หรือว่าเชลยศึก โดยที่หมู่บ้านนี้นะครับ ก็จะมีหมอผีหรือแกนนำเนี่ยเป็นคนตัดสินว่าต้องฆ่านักโทษเหล่านี้นะโดยที่นักโทษเนี่ยก็จะต้องไปนั่งที่เก้าอี้หินอันเล็กที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็จะมีการผูกปิดตา หลังจากนั้นครับก็ต้องมานอนยังแท่นหินเพื่อทำการทำพิธีนะครับ กรีดอกและกรีดท้องครับ หลังจากที่นักโทษได้ถูกตัดสินในลานพิพากษาแล้วนะครับ นักโทษก็จะถูกนำตัวมายังที่ที่แห่งนี้ครับนั่นคือลานหินสำหรับ ทำการประหารชีวิตนะครับณจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับลานพิพากษานะครับ ก็คือจะมีโต๊ะอยู่ตรงกลางนะครับ และมีเก้าอี้หินล้อมรอบ จุดนี้ครับเป็นจุดที่ชาวหมู่บ้านจะมานั่งล้อมรอบตรงนี้นะครับ เป็นที่ที่จะทำพิธีกรรมในการรับประทานหรือกินมนุษย์หรือกินคนนั่นเองครับ โดยแรกเริ่มนะครับ ร่างของนักโทษเนี่ยนะครับ นักโทษก็จะถูกนำมาวางตัวไว้บนแท่นหินแท่นนี้นะครับ วางนอนหงายนะครับ หลังจากนั้นครับนักโทษก็จะถูกกรีดนะครับ กรีดตามตัวเนี่ยไล่จากหน้าอกลงถึงช่องท้องนะครับ เพื่อแหวกหรือเปิดร่างกายรับประทานอวัยวะภายในครับ ควักอวัยวะภายในมารับประทานสดๆเลยนะครับ ต่อมาครับก็คือขั้นตอนของการตัดหัว พอควักอวัยวะเสร็จปุ๊บก็ตัดหัวต่อนะครับ ตัดหัว โชะอย่างนี้ พอตัดหัวปุ๊บหัวของนักโทษเนี่ยก็จะถูกนำมาให้กับหัวหน้าของหมู่บ้านนะครับ ดื่มเลือดสดๆจากหัวเลยครับเพราะเขาเชื่อว่าการดื่มเลือดสดๆนะครับจะเป็นการเพิ่มพลังเสริมอำนาจให้แข็งแกร่งและแกร่งกล้ายิ่งขึ้นนั่นเองครับ ส่วนร่างที่เหลือนะครับของ นักโทษคนนี้นะครับ ก็จะถูกนำมาชำแหละครับเป็นหลาย ๆ ส่วนนะครับ แล้วก็แจกจ่ายกันกินทั่วหมู่บ้านเลยครับ ส่วนซากที่เหลือจากศพนะครับ เศษซากต่างๆ ก็จะถูกนำไปโยนลงทะเลครับ และนี่แหละครับคือสุดยอดของหมู่บ้านแหล่งอารยธรรมนะครับ บนเกาะซาโมซีประเทศ indonesia แห่งนี้ครับ หลังจากที่เราเที่ยวเกาะซาโมซี่นะครับทั้งหมู่บ้านโตมองแล้วก็ ambirita เสร็จแล้วตอนนี้ได้เวลาของกั้งเลยครับในการที่จะขึ้นเรือเฟอร์รี่ ข้ามจากฝั่งซาโมซี่กลับไปยังฝั่ง parapat นั่นเองครับดูสิครับว่าตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงโหแบบบรรยากาศมหาสมุทรกับทะเลครับคลื่นลมแรงมากๆแล้วก็ฝนใกล้ตกแล้วนะครับ ดูสิครับด้านฝั่ง parapat นี่โหแบบเมฆหมอกแล้วก็ฝน ตกแล้วนะครับ โอเคแล้วยังไงเดี๋ยวกั้งขึ้นเรือก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
นี่แหละครับ คือการท่องเที่ยวในสไตล์ของ X DIFF เกาะสุมาตราและโลกใบนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวแตกต่างอีกมากมาย ซึ่งรอให้คุณไปสำรวจ แล้วมา X DIFF กันใหม่ สวัสดีครับ